สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ 2 ทีมยักษ์ใหญ่ของลอนดอนเก็บ 3 แต้มสวยงามทั้งคู่นะครับ เมื่อคืนนี้อาร์เซนอลถล่มลีดส์ 5-0 วิกเตอร์โยเคเรสเหมาคนเดียว 2 ลูกนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยเกมเล่นกันสูสี แต่พอขึ้น 1-0 เท่านั้นแหละ ไหลเป็นโจ๊กเลยนะลีดส์สู้ไม่ได้นะครับ ขณะที่สเปอร์ใช้วินัยกับความเหนียวแน่น บุกปราบแมนซิตี้ 2-0 สเปอร์เหนียวจริงนะครับแมนซิตี้กินไม่ลงนะสเปอร์สกับอาร์เซนอลชนะรวด 2 นัด ไปต่อยาวๆนะครับ โอเคอาร์เซนอลเนี่ยอาจจะเสียบุคโยซาก้ากับมาร์ตินเอเดการ์ด เจ็บทั้งคู่นะครับ แต่ว่าล่าสุดได้เอเบริชีเอเซ่เข้ามาเสริมเกมรุกแล้วอ่ะ ไม่น่าจะซีเรียสนะครับ โอเค ไปเริ่มจากเกมที่สนามเอมิเรตส์นะครับ ศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่ 2 ของฤดูกาลทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลเจอกับลีดส์ยูไนเต็ด อาร์เซนอลจัดเต็มนะครับ แนวรุก 3 คนบุคโยซาก้า วิกเตอร์โยเคเรส โนนี่มาดูเอเก้ส่วนลีดส์ใช้โชปิรูเล่นเป็นหน้าเป้า โนอาโอคาฟอร์กองหน้าตัวใหม่เป็นสำรองนะครับ อาร์เซนอลรวดเร็วแล้วก็ดุดันนะครับ แต่ว่าลีดส์ก็ช่วยกันไล่ press นะครับ อาศัยความขยันเข้าสู้นะ แล้วลีดส์หาจังหวะโต้ได้สวยๆเหมือนกันนะครับ นาที 20 ลีดส์เกือบขึ้นนำก่อน ปาสกาลสตราเนี่ยโหม่งลูกเตะมุมเต็มหัวเลย แต่ประตูปืนใหญ่ดาบิดรายายังไวนะครับนะปัดข้ามคานออกไปได้ อาร์เซนอลครองบอลเยอะตามฟอร์มนะครับ แต่ว่ากองหลังลีดส์คือโจโรดอนเนี่ยตามประกบโยเคเรสแบบเกาะติดเลยนะครับ ในช่วงต้นๆเนี่ยโยเคเรสเล่นลำบากนะ แต่นาที 34 ปืนใหญ่ขึ้นนำได้สำเร็จ จากยูเรนทิมเบอร์นะครับท่านผู้ชมครับ โหม่งลูกเตะมุมเข้าไปสุดสวยเลย อาร์เซนอลยังเป็นราชาลูกเตะมุมเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมครับนะยิงเข้ากรอบครั้งแรกได้ประตูทันทีนะครับ ทีเด็ดจากลูก set piece เนี่ยนะ นาที 38 ปืนใหญ่เปลี่ยนอีตันวานเนรี่ลงมาแทนมาร์ตินเอเดการ์ดเอเดการ์ด ล้มนะครับ ล้มลงไปแล้วไหล่กระแทกพื้นเนี่ยเจ็บ เจ็บไหล่นะครับ ทนเล่นต่อไม่ไหวนะต้องออกนะครับ นาที 45 บวก 1 ลูก 2 มานะครับ ได้จากบูคโยซาก้าลูกนี้สวยนะครับ ซาก้ากระชากไปยิงแสกหน้าประตูลูก้าแปรี่อย่างเฉียบขาด ครึ่งแรกอาร์เซนอลนำลีด2ประตูต่อ0นะครับ คมกริบนะครับ ปืนใหญ่ใช้โอกาสไม่เปลืองนะ ครึ่งหลังอาร์เซนอลลงมาลุยต่อนะครับ และได้เพิ่ม 2 ประตูใน 11 นาทีแรกนะ นาที 48 วิกเตอร์โยเคเรสโชว์เลยนะครับท่านผู้ชมครับ ลากหนีตัวประกบคือปาสกาลสตรานะครับ ตัดจากซ้ายเข้าไปยิงหักข้อ นะลากตัดมาแล้วยิงหักข้อเข้าเสาแรกนะครับนะเฉียบขาดมากๆเลย ทิ้งห่าง 3-0 นะ พอนำ3ลูกอาร์เซนอลเปลี่ยนบูคโยซาก้าออกนะครับซาก้าเจ็บนะเจ็บนะครับเล่นต่อไม่ไหวนะเลอันโดรทรอสซาลงมาแทนนะครับ นาที 56 ยูเรนทิมเบอร์พังประตูที่ 4 เหมือนเดิมนะครับมาจากลูกเตะมุมนะ มาจากลูกเตะมุมแล้วลีดสกัดไม่ขาดนะครับทิมเบอร์ดีดเข้าไปจ่อๆทิ้งห่าง 4 ประตูต่อ0นะครับเกมนี้ยูเรนทิมเบอร์เหมาคนเดียว 2 ลูกนะ นาที 64 ปืนใหญ่ส่งดาวรุ่งแม็กซ์ดาวแมนลงมาแทนมาดูเอเก้นะครับ ดาวแมนเน้นทำสถิติเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดอันดับ 2 ของอาร์เซนอลที่ลงเล่นพรีเมียร์ลีกนะครับอายุ 15 ปีกับ 229 วันนะดาวแมนลงมาก็ใช้ความเร็วปั่นป่วนกองหลังลีดส์ครับลีดส์เปลี่ยนกองหน้าเหมือนกันนะครับลูคัสเมชากับโนอาโอคาฟอร์ลงมาเสริมเกมรุกนะ แต่ว่าช่วงทดเวลานะครับนาที 94 อาร์เซนอลได้จุดโทษ แม็กซ์ดาวแมนกระชากเข้าไปนะครับแล้วก็โดนแอนทอนสตั๊กทำฟาวล์ จุดโทษนะครับวิกเตอร์โยเคเรสรับหน้าที่สังหารนะครับ ซัดเข้าไปเต็มๆเลยยิงแรงนะครับแต่มุมดีมากนะเกมนี้โยเคเรสก็ยิงคนเดียว2ลูกเหมือนกันนะครับยิงเสร็จนอกจากทำท่าใส่หน้ากาก มาเลยนะครับทำท่าเบนนะครับ ยังเสยผมโชว์ด้วยเสยผมแบบโชว์หล่อนะครับ <laughs> โยเคเรสนี่มันร้ายนะ <laughs> อาร์เซนอลถล่มลีดส์5-0 ปืนขึ้นนำจ่าฝูงเลยนะครับมี6แต้มเท่าสเปอร์สแต่ว่าลูกได้เสีย อาร์เซนอลดีกว่านะครับท่านผู้ชมครับ โอเค อาร์เซนอลชนะเฉียบขาดนะครับแต่ว่าก็มีเซ็งก็คือเรื่องของซาก้ากับเอริกาที่เจ็บนี่แหละนะครับ ซาก้าเจ็บเอ็นเข่า เจ็บเอ็นเข่าเหมือนเดิมเลยนะครับมีปัญหาตรงนี้แหละนะ ฤดูกาลที่แล้วก็เอ็นเข่าฉีกนะครับถึงขั้นต้องผ่าตัดเนี่ยพักเกือบ4เดือนนะ คราวนี้ เจออาการเดิมเลยนะครับ ต้องเช็คละเอียดอีกทีนึงว่าหนักแค่ไหนนะครับสำหรับบูคาโยซาก้าเนี่ย นะนัดต่อไปนะครับ อาร์เซนอลจะบุกเยือนลิเวอร์พูลวันอาทิตย์ที่31สิงหาซาก้าเนี่ยเจ็บเอ็นเข่าน่าจะลงไม่ไหวนะครับส่วนที่มีลุ้นคือมาร์ตินเอเดการ์ด นั้นเจ็บไหล่นะครับล้มกระแทกพื้นอย่างที่บอกไปนะครับวันนี้ไปให้หมอตรวจนะครับ ถ้าไม่หนักหนาสาหัส เอเดการ์ดเกมเยือนลิเวอร์พูลเนี่ยยังพอมีลุ้นลงนะครับท่านผู้ชมครับนะ อย่างไรก็ตามครับอาร์เซนอล ปีนี้ option บานเลย <laughs> ตัวเลือกเยอะเลยนะครับนะ เกมริมเส้นโอเคมีเอเบริชิเอเซ่เข้ามาเพิ่มละนะครับ แดนกลางนะถ้าโอเดการ์ดลงไม่ไหวเนี่ยมิเคลเมริโนกับอีตันวาเนรี่ standby รออยู่นะครับวาเนรี่ช่วงหลังๆก็ถูกจับมาเล่นเป็น playmaker นะครับโอเคเล่นได้อยู่นะ พูดถึงเอเบริชิเอเซ่นะครับเมื่อวานนี้เซ็นสัญญา4ปีนะครับย้ายจากคริสตัลพาเลสมาอยู่อาร์เซนอล เซ็นก่อนแข่งแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับค่าตัว 67.5 ล้านปอนด์ เขาจะใส่เบอร์ 10 นะครับเซ็นเรียบร้อยก็ออกมาเปิดตัวระหว่างเกมกับลีดส์ทันทีนะครับ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยเอเซ่เกือบจะย้ายไปสเปอร์สอยู่แล้วนะครับโดยชมครับนะตกลงสัญญากันได้แล้วด้วย จนกระทั่ง อาร์เซนอลเนี่ยมาเสียคายฮาแวร์ตที่เจ็บเข่านะครับทำให้เกมมันพลิกเลย กุนซือปืนใหญ่คือมิเคลอาร์เตต้าเนี่ยเขายอมรับว่าเอเซ่โทรมาหา อาร์เตต้านะครับบอกว่าเนี่ยพี่น้องจะไปอยู่สเปอร์แล้วนะตอนนั้นก็คุยกันนะครับโดยชมครับสุดท้ายอาร์เตต้ากล่อมอีท่าไหนไม่รู้ละ เอเซ่กลับลำเฉยเลยนะครับไม่ไปสเปอร์ละมาอาร์เซนอลดีกว่านะ เมื่อคืนนี้นะครับ ใส่เสื้ออาร์เซนอลลงไปโชว์ตัวก่อนแข่งกับลีดส์นะครับนะระหว่างเกมก็ขึ้นไปนั่งเชียร์อยู่บนอัฒจันทร์ด้วยนะครับสำหรับเอเบเรชีเอเซ่นะ เอเซ่เขาดีใจมากนะครับได้มาอาร์เซนอลเนี่ยเพราะว่าเหมือนกับได้กลับบ้านไง เอเซ่โตมาจากอะคาเดมี่ของทีมปืนใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับเข้าอะคาเดมี่อาร์เซนอลตั้งแต่ 8 ขวบอะ อยู่มาแต่เด็กเลยนะครับพออายุ 13 โอเคโดนปล่อยไปอยู่ฟูแล่ม ออกไปผจญภัยทีมนั้นทีมนี้อยู่ 14 ปีนะครับถึงจะได้กลับมาบ้านอีกครั้งหนึ่งนะ เอเซ่จะมีบทบาทสำคัญกับการลุ้นแชมป์ของอาร์เซนอลแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับนะส่วนสเปอร์สที่แห้วเอเซ่เนี่ยตอนนี้มีข่าวว่าอาจจะไปซื้อซาวินโยของแมนซิตี้เข้ามาแทนนะครับตอนนี้เจรจากันอยู่นะโอเค ส่วนคู่อื่นเมื่อคืนนี้นะครับเกมสำคัญ แมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะ ซิตี้เล่นในบ้านนัดแรกของฤดูกาลนะครับ ผู้รักษาประตูเกมนี้ยังเป็นเจมส์แทรฟฟอร์ดนะครับ ทีจานี่ไรเดอร์สคุมแดนกลางส่วนแนวรุกก็จะมีออสการ์บ๊อบนะครับไรอันเชกีลงตัวจริงนะครับโอมามามุสก็ตัวจริงหน้าเป้าเหมือนเดิมครับเออร์ลิงฮาลัน ขณะที่สเปอร์สนั้นกลาง3ตัวเน้นรับนะครับมีชอปาลินยานะครับโรดิโกเบนตันเคอร์นะครับรวมทั้งเป๊ปซา ส่วนแนวรุกใช้โมคูดุสเบรนันจอห์นสันริชาร์ลิซอนนะ เกมเล่นกันสูสีนะครับ นาทีที่10ซิตี้เกือบได้ประตู เปโดรปอโรแบ็คขวาตราไก่คืนหลังไม่ดีนะครับโอมามามุสเนี่ยฉกได้แต่ยิงเฉียดเสาไกลไปนิดเดียวนะครับมุมมันก็ยิงยากอยู่นะลูกเนี้ย นาที21เรือใบสีฟ้าเสียไรอันเอ็ดนูรีครับ แบ็คซ้ายตัวใหม่ที่ซื้อจากวูฟอะนะเจ็บ ข่าวบอกว่าน่าจะเจ็บข้อเท้านะครับเล่นต่อไม่ไหวนะครับเอ็ดนูรีโดนเปลี่ยนออกเนธานอาเก้ลงมายืนแบ็คซ้ายแทนนะแต่ว่าซิตี้ยังบุกต่อนะครับนาที28เออร์ลิงฮาลันไหลให้โอมามามุสโฉบมายิงติดเซฟประตูสเปอร์สคือวิคาริโอนะครับสเปอร์พยายามเก็บบอล เล่นในจังหวะของตัวเองนะครับก็คือเอาชัวร์ๆไปเรื่อยๆนะครับ นาที35ตราไก่โต้ขึ้นมานะริชาร์ลิซอนเนี่ยชิงจังหวะหนีจอห์นสโตนไปได้นะครับแล้วหลุดไปเปิดให้เบรนแดนจอห์นสันชาร์จตูมเดียวตรงตาข่ายเลยสเปอร์สขึ้นนำ 1-0 ตอนแรกนึกว่าล้ำหน้าแต่เช็คแล้วไม่ล้ำนะครับท่านผู้ชมครับสเปอร์สได้ประตูนะ ช่วงท้ายครึ่งแรกสเปอร์สโชว์เหนือเลยนะครับนะ โชว์ทีมเวิร์กต่อบอลอย่างเนียนนะครับและมาได้ประตูที่2นาที 45+2 นะครับ ได้จากชอปาลินยา ลูกนี้ซิตี้พลาดเองนะครับไม่น่าเชื่อนะประตูเจมส์แชฟเฟิร์ดเนี่ยพยายามจะจ่ายบอลให้นิโก้กอนซาเลสคือพยายามต่อบอลจากหลังขึ้นมานะครับนะประตูเปิดให้นิโก้กอนซาเลสแต่นิโก้เนี่ยโดน pressing อยู่ โดนเป๊ปซาไล่บี้อยู่นะครับแล้วปรากฏซาเนี่ย แย่บอลได้ก่อนนะครับบอลปลิ้นไปเข้าเท้าชอพาลินยายิงแบบสบายๆเลย แฟนซิตี้ช็อกไปเลยนะครับลูก2นี่คือไม่น่าเสียงจริงนะครับนะพลาดเองนะครับ หลังจากนั้นซิตี้พยายามบุกเอาคืนให้ได้นะครับ นาที 45 บวก 7 ช่วงทดเวลาครึ่งแรกนี่แหละนะครับ น่าได้สุดๆไปเลย เออร์ลิงฮาลันด์นี่โหม่งจ่อๆคนเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าโหม่งข้ามคานนะครับนะ ข้ามคานเหลือเชื่อเลยนะกดไม่ลงนะครับ ปั้ง เหินข้ามคานไปนะครับลูกนี้สำคัญมากนะเพราะถ้าโหม่งเข้าไปไล่มา 2-1 เนี่ยครึ่งหลังไม่แน่นะครับมีสิทธิ์ comeback นะแต่ว่าพอ 2-0 เนี่ยก็เล่นลำบากนะครับอย่างไรก็ตามครับแฟนซิตี้เขายังมีความหวังเพราะว่า นะเคยมีประสบการณ์นี้มาแล้วนะครับ ฤดูกาล 2022-2023 เนี่ยสเปอร์สเคยบุกมานำแมนซิตี้ 2-0 นะอย่างนี้เลยนะครับครึ่งแรกสเปอร์นำ 2-0 แต่สุดท้ายเนี่ย แพ้ 4-2 เพราะครึ่งหลังซิตี้กระหน่ำรวดเดียว 4 ลูกนะครับ แต่ ชุดนี้มันไม่เหมือนชุดนั้นนะครับสเปอร์ชุดนี้เนี่ยพัฒนาแล้วอัปเกรดแล้วนะครับโดยเฉพาะเกมรับ สุดจะเหนียวเลยไก่หนังเหนียวสุดๆนะครับชุดนี้เนี่ยเราเล่นแบบมีวินัยขึ้นเยอะนะครับ โอเคครึ่งหลังซิตี้ก็ลงมาบุกตามฟอร์มนะครับจะเอาคืนให้ได้ แต่สเปอร์สเขารับอย่างมีวินัยนะครับ นาที 54 แมนซิตี้ส่งแบร์นาโดซิวากับเชริมิโดกูแทนเชกีกับมามุช เล่นไม่ออกนะครับสองคนนี้ ซิตี้ก็บุกแต่ว่ามันไม่ต่อเนื่องอ่ะกดดันสเปอร์ไม่ได้นะครับ15 นาทีสุดท้ายเป๊ปกวาร์ดิโอลาส่งโรดรี้กับฟิลโฟเดนลงมาแทนนิโก้กอนซาเลสกับออสการ์บ๊อบนะครับแต่ว่าบุก แทบจะเข้าไปไม่ถึงเขตโทษสเปอร์สครับ โฟเดนยิงไกลลูกหนึ่งตรงตัวประตูวิคาริโอนะครับสเปอร์กองหลังชุดนี้เหนียวหนึบสุดๆนะครับโดยเฉพาะมิกกี้ฟานเดอเวนนี่คือยอดเยี่ยมเลย ส่วนแดนกลางเป๊ปซาเล่นเกมรับดีมากๆนะครับ ทีมตาไก่นี่ไล่ press บีบแดนกลางนะครับจนแมนซิตี้ทำอะไรไม่ได้สเปอร์สบุกชนะแมนซิตี้ 2-0 นะครับโดยชมครับจริงๆแล้วเกือบได้ลูก 3 ด้วยนะครับช่วงทดเวลาเนี่ยโดมินิกโซลังกี้ตัวสำรองยิงติดเซฟประตูเจมส์แทฟฟอร์ด นะแล้ววิลสันโอโดแบร์โหม่งซ้ำเกือบเข้านะครับแต่แทฟฟอร์ดยังไวนะครับปัดออกไปได้นะสเปอร์บุกชนะ2-0 เป็น 3 แต้มใหญ่มากๆนะครับ หลังเกมเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับกุนซือแมนซิตี้บอกว่า ซิตี้เนี่ยเสียในเรื่องง่ายๆนะ เขาไม่เคยขอให้ลูกทีมทำเรื่องยากๆนะครับนะแต่ดันมาพลาดในลูกง่าย เจอกับสเปอร์สมันสู้กันด้วยแท็กติกสเปอร์สประกบแบบตัวต่อตัวนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องเล่นอีกแบบหนึ่งนะก่อนแข่งก็คุยกันแล้วล่ะ แต่ถึงเวลาแข่งจริงทำไม่ได้นะครับนะอย่างไรก็ตามครับเป๊ปบอกว่าอันเนี้ยเพิ่งจะเป็นนัดที่ 2 ของฤดูกาลเอง ยังมีอะไรเกิดขึ้นได้เยอะแยะนะครับเกมนี้ซิตี้ถึงจะแพ้แต่สร้างโอกาสยิงประตูใช้ได้อยู่ มีข้อดีหลายอย่างนะครับนะแต่แน่นอนว่าบางจุดมันก็ต้องปรับกันต่อไปนะครับโอเคทุกทีมต้องปรับทั้งนั้นแหละนะ ส่วนคู่อื่นครับเบรนท์ฟอร์ดเอาชนะแอสตันวิลล่าไป 1-0 ได้ประตูชัยตั้งแต่นาทีที่ 13 นะครับจากดังโกวัตตาร่าครับตัวใหม่จากบอร์นมัธนะใช้ความเร็ว speed ไปยิงนะครับตอนแรกเอมี่มาร์ติเนสเซฟได้นะครับแต่ว่าเจอซ้ำดาบ 2 ไม่ไหวนะครับเบรนท์ฟอร์ด 1 วิลล่า 0 บอร์นมัธ ก็ชนะวูฟไป1-0 ยิงเร็วเหมือนกันนะครับแค่ 5 นาทีแรกมาคัสทาเวเนียนะครับยิงฉลับกองหลังเข้าไปนะครับ 1-0 นะ นาที 49 วูฟเหลือ 10 คนนะครับกองหลังตัวสำคัญนะครับตัตติโดนไล่ออกนะไปผลักเอวานิลสันที่กำลังจะหลุดเดี่ยวนะครับ หมาป่า 10 คนเล่นดีอยู่นะครับแต่ว่าเอาคืนไม่ได้นะวูฟแพ้ 2 นัดรวดนะครับ เบิร์นลี่เล่นในบ้านเอาชนะซันเดอร์แลนด์ 2-0 ทีมน้องใหม่เจอกันนะครับ จอชคาเลนกับเจดอนแอนโทนียิงคนละลูกให้กับเบิร์นลี่ในครึ่งหลังนะครับนะเป็น 3 แต้มแรกของเบิร์นลี่ในฤดูกาลนี้นะครับ ส่วนคืนนี้พรีเมียร์ลีกมีเตะ 3 คู่ 2 ทุ่มบ้านเรานะครับคริสตัลพาเลซเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ มีแววว่า นูโน่กุนซือฟอเรสต์เนี่ย น่าจะคุมทีมเจ้าป่าเป็นนัดสุดท้าย อาทิตย์หน้า มีสิทธิ์โดนปลดหรือว่าลาออกนะครับเพราะว่าทะเลาะกับเจ้าของทีมไงนะ ตอนนี้ตัวเต็งกุนซือใหม่ของฟอเรสต์ นอกจากแอนส์พอสเตโคกลูแล้วนะครับยังมีเบรนแดน โรเจอร์สเข้ามาเป็น option ด้วยนะครับนะ โรเจอร์สอดีตกุนซือลิเวอร์พูลกับเลสเตอร์เนี่ยนะครับตอนนี้เป็นตัวเต็งอีกคนหนึ่งในสายตาของสื่ออังกฤษนะครับ ช่วง 2 ทุ่มอีกคู่หนึ่งเอเวอร์ตันเจอไบรตันนะครับเอเวอร์ตันลงเล่นในสนามใหม่เป็นครั้งแรกนะครับส่วนคู่ 4 ทุ่มครึ่ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกเยือนฟูลแลมนะครับ เมื่อคืนนี้มีข่าวว่าบรูโน่กัปตันทีมปีศาจแดงเนี่ยไม่ได้ปิดโอกาสย้ายทีมนะครับ เอเย่นของบรูโน่ได้คุยกับอัลอิติฮัดทีมซาอุไปไม่นานนี้นะครับข่าวบอกว่าคุยกันราบรื่นเชียวนะ ถ้าอัลอิติฮัดยอมทุ่มสัญญาก้อนโต33ล้านปอนด์ให้บรูโน่เนี่ย อะไรก็เป็นไปได้นะครับบรูโน่มีสิทธิ์ย้ายเหมือนกันนะครับก่อนหน้านี้โอเคเขาเคยปฏิเสธอัลฮิลาลทีมซาอุอีกทีมหนึ่งมาแล้วนะครับแต่ว่าโอกาสไปเสพสุขที่ซาอุเนี่ย ยังไม่ได้ปิดตายนะครับนะ รอดูกันไปนะครับท่านผู้ชมครับว่าบรูโน่ตัดสินใจยังไงนะครับอันนี้เอเย่นก็มีส่วนด้วยแหละ <laughs> ปิดท้ายครับ2อดีตนักเตะพรีเมียร์ลีกที่ออกไปเล่นในยุโรป ผลงานดีนะครับเมื่อคืนนี้ เควินเดอบรอยอดีตตำนานแมนซิตี้เนี่ยยิงประเดิมนัดแรก ให้นาโปลีในเกาโชเซเรียนะครับทีมใหม่ของเขานะครับลงนัดแรก KDB ยิงเลยนะครับปั่นฟรีคิกทีเดียวหลุดเข้าประตูไปเลยนะครับ คนงงกันหมดเลย <laughs> นาโปลีแชมป์เก่าบุกชนะซัสซูโล 2-0 นะครับเดอบรอยเนี่ยที่ยิงได้เป็นลูก 2-0 นะครับส่วนประตูแรกสกอตแม็กโทมิเน่มงเข้าไปนะ เจเรล ควอนซ่าอดีตกองหลังลิเวอร์พูลลงเล่นบุนเดสลีกาเยอรมันนัดแรกให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทีมใหม่นะครับ ยิงได้เหมือนกันนะครับนะควอนซ่าได้โหม่งฟรีคิกให้ทีมนายห้างขึ้นนำฮอฟเฟนไฮม์ไปก่อน ยิงเสร็จเขาดีใจถ้าเล่นเกมแบบดิโอโกโชต้านะครับมอบประตูให้กับเพื่อนนะเสียดายครับสุดท้ายเลเวอร์คูเซ่นแพ้คาบ้านนะครับโดนฮอฟเฟนไฮม์แซงกลับมาชนะ2-1นะ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับ พรุ่งนี้เรากลับมาคุยกันต่อนะครับก่อนจากกันอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ